โอ้ยไอ้ทาสตัวดีมันเอาปลาของฉันขโมยไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาปลากันค่ะ อยู่ในนี้หรือเปล่านี่เลย ฉันเจอแล้ว แกอย่าคิดว่าฉันจะหาไม่เจอนะคะกลิ่นปลามันแรงจะตายอ่ะ มาด่านนี้นะคะ มีโซฟาอยู่ ตรงนี้หรือเปล่าชีสมีชีสอยู่ นี่แกกำลังจะเอาหนูมาเลี้ยงอย่างนั้นเหรอแล้วแมวน่ารักอย่างฉันล่ะ จะไปอยู่ที่ไหน ตายแล้วฉันไม่ยอมนะคะ อะไรเนี่ยในตู้โอ้ยเดี๋ยวก่อนอื้อหือไอ้ทาสตัวดี แลบลิ้นปิ้นตา เดี๋ยวแม่ฉันกลับมาฉันจะฟ้องให้ดูนะคะ อันไหนดีวะเนี่ยนาฬิกาหรือเปล่า เอ้านาฬิกาตก โอ้เหมียวขอโทษค่ะทำไงดีวะเนี่ยเอาชีสมาค่ะ ยังไงตรงนี้มันมีรูหนูอยู่นะคะฉันจะจัดการไอ้หนูตัวนี้นะคะ ฉันไม่ยอมหรอกค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ มันไม่ออกมาว่ะทำไงล่ะเออนี่ไงมันกลายเป็นปลาแล้วนะคะ อ๋อหนูตัวนี้มันเอาชีสกลับเข้าไปแล้วเอาปลามาให้ฉัน ฉันขอโทษนะคะเจ้าหนูที่ฉันว่าแกน่ะนี่อะไรอ่ะคุณตาหรอ น่าจะเป็นคุณตาของไอเด็กตัวแสบคนนั้นนะคะอืมแบบนี้ทำไงดี เปิดมา เอ้ยมีตังค์อยู่ เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอเด็กตัวแสบนี่ เก็บเงินก็ไม่ได้ อ่ะ เรามาดูตรงนี้กันนะคะว่ามีอะไรให้เราเอ่อหยิบบ้าง มีหมอนอยู่ทำอะไรอย่านอนหรอ มันไม่ต้องนอนกลางวันก็ได้ไหมอ่ะ โอเคอ่ะทำอะไร อย่าบอกนะ ฉันไม่อยากเป็นคนแบบนี้เลย ฉันขอโทษนะ โอ้โห เอาหมอนปิด เออนั่นไง ฉันเจอปลาแล้ว คุณลุงคะ ฉันขอโทษนะคะที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าฉันต้องการปลาค่ะ มีสุด็อกอยู่นะคะ เออ เอาไงดีวะเนี่ย หมามันไม่ชอบแมวใช่ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ อ๋อ ไอเด็กตัวแสบ มึงไปทำอะไรในตู้นั่นน่ะ เอาใหม่นะคะ ตรงนี้มีกระดูกอยู่ อ่า เก็บมาเลยค่ะ ให้หมากินหรือเปล่า เอาหมากินเข้าไป นี่ไง เจอแล้วปลาในปากมัน อ้าว ไม่ได้อีก โอ้ทำไงวะเนี่ย อันไหนดี เก็บกระดูกมา แล้วมึงให้กูไปวางตรงไหนก่อนฮะ จะให้ไปวางส่วนไหนของโลก วางตรงโซฟาได้ไหม คุณพี่จะเอายังไงกับฉันคะฮะ อ้าว เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นเครื่องหมายหมุนนะคะ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นี่ไงกระดูกมันกลับปุ๊บ อ๋อ ต้องทำให้กระดูกมันง้างปากออกนะคะ นี่เลย ฉันขอโทษนะเจ้าหมาน้อย ฉันแค่ต้องการปลานะจ๊ะ ตรงนี้มีแก้วน้ำชาอยู่ โอ้ เดี๋ยวก่อนงานเข้า โอ้ทำแก้วน้ำชาแตกอีก โอ้ อดกินข้าวเย็นแน่กู มีหมาโยกเยกอยู่ น่าจะเป็นของคุณยายนะคะ คุณยายวันๆไม่ทำอะไรหรอกนั่งโยกเยกอย่างเดียวนะคะ ไม่มึนหัวบ้างไง นี่ไง มีปลาอยู่ในชามนะคะ มีต้นกระบองเพชรอยู่ เราอาจจะต้องระวังต้นกระบองเพชรนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะบาดมือเราก็ได้ ตรงนี้มีลายยา เออมีเนื้ออยู่นะคะ เก็บมาค่ะ ใส่อันนี้หรือเปล่า นี่เลยให้สุด็อกกินนะคะ เจออ้าวไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการเนื้อ ฉันต้องการปลาจ้าอย่าเข้าใจผิดนะคะ ตรงนี้เอาโถไอเด็กแสบนี่มันเข้าไปอยู่ทำไมในนั้นวะน่ะไหนเอาใหม่ดี เอ้ยตรงก่อนตรงต้นกระบองเพชรมันมีปลาอยู่นะคะ นี่เลย ดีนะไม่โดนมือน่ะ อะไรอะตรงนี้มีใครเล่นน้ำอยู่นะคะ เอ้าโถ <laughs> ตกกระจายหมดเลยนะแกนี่เลยมีเบ็ดตกปลาอยู่นะคะ เอ่อคนอื่นตกปลาฉันจะตกคนค่ะ นี่เลยมาวันนี้ฉันจะมาตกคนนะคะ นี่เลยเปิ๊บนี่ ฉันได้ปลามาละ อะไรตรงนี้อะไรโอ้เดี๋ยว <laughs> มึงเข้าไปทำอะไรข้างใต้วะน่ะไปค่ะแบบนี้ เอ้ยมีไม้อยู่นะคะมา เดี๋ยวก่อนเอ้ยกระทาวิเศษอมระกึกกึยนะคะ เอาไงเอาไม้ไปเขี่ยก่อนแล้วกันโอ้โห ไอหมาตัวแสบมันมาได้ยังไงไม้ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ แบบนี้กระทาค่ะ อมระกึกเกยนี้เลยทำให้ผ้าลอยนะคะ จังหวะนี้ก็หยิบปลาไปเลยค่ะโอ้อันนี้มันรูปปั้นอะไรเนี่ยรูปปั้นของชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อะไรขวดอะไรเนี่ยโอ้มียังหมากอยู่นะคะ เก็บมาค่ะอ่ะแล้วก็มีไก่ด้วยมีไอติมเก็บมาให้หมดค่ะว้าวน่ากินจุงเบยแต่เสียดายเราเป็นแมวนะคะ ไม่สามารถกินได้อะไรดีเอาไก่ให้มันกินละกันเผื่อมันจะใจดีกับเราอ้าวเดี๋ยวก่อนไอเด็กตัวแสบเอ้ยมึงมาได้ยังไงล่ะเนี่ยหรือว่าเราจะต้องเอายังหมากให้มันกินวะเออไอเด็กตัวแสบนี่มันไปอยู่ทุกที่เลยนะคะอ่ะกินเข้าไปโอ้นี่ไงปลาฉันลอยมากับลูกโป่งนะคะโอเค อ่าตรงนี้มีเอ่อ มือถืออยู่นะคะมือถือบ้านนะคะโอเคโทรสักหน่อยโทรสั่งปลานะคะสักโลหนึ่งนะคะเอ่อตรงนี้อะไรอ๋อมีบัตรเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมบัตรมันแปลกๆคุณผู้ชม ทำไมมันเป็นรูปอุ้มแมวล่ะ อ่ะลองโทรดูซิอ่ะอาจจะมีคนใจดีมาการะเลี้ยงเราก็ได้อ้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเฮ้ยเทศบาลนี่มาจับแมวนี่โอ้โหเอาใหม่นะคะเดี๋ยวก่อนไอ้ใบอันนี้เราไม่ต้องมายุ่งนะคะคุณผู้ชมตรงนี้กดไลค์จิ้มให้หมดนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอะส่งของหรอแบบนี้นะคะโทรสั่งของเลยคุณผู้ชมเอ้ยมาฉันจะโทรสั่งของนะคะมาเลยค่ะอุ๊ยมาแล้วเจิบโอ้ นี่มันปลานี่หวานหมูฉันเลยค่ะคุณผู้ชมอะไรอะมีสามกล่องนะคะแล้วก็มีนักมายากลอยู่ตรงนี้มีอะไรพื้นที่ว่างเปล่านะคะลองจิ้มกล่องแรกโอ้ไอเด็กห่านี่มึงเข้าไปได้ยังไงก่อนคุณผู้ชมเข้าไปได้ไงอ่ะโอ้พี่คิดว่าสามกล่องนี้มันน่าจะมี อ่ะกล่องสุดท้าย <laughs> ว่าแล้ว มันจะต้องมีไอเด็กแสบนี่อยู่แน่นอนกดตรงไหนทีวีได้ไหมเออเอ้ยนี่ไงตรงหมวกนักมายากลมันมีปลาอยู่นะคะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะอืมอาดินชักอันนี้มีอะไรคะเปิดมาเลยค่ะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอ้ยฉันเห็นนะคะ รองเท้าช้างดาวกางเกงน้ำเงินเสื้อสีแดงอ่ะ เปิ๊บอ่าตรงนี้มีปลาอยู่หยิบได้เลยไหมหยิบเลยค่ะจังหวะนี้ไม่มีใครไม่มีเจ้าของก็หยิบค่ะอ่าตรงนี้มีปลาอยู่อุ้ยแมวตัวเล็กอย่างฉันไม่สามารถปีนได้นะคะแล้วมันก็ไม่มีกล่องให้เราด้วยอ่ะเอ้ยนี่ไงตรงนี้เก็บหนังสือมาเลยค่ะนี่มันคือหนังสือหรือมันคืออะไรวะ <laughs> สภาพไม่เหมือนหนังสือเออเราสามารถหยิบได้ป่ะเปิ๊บไม่ว่ากันนะไอเด็กแสบเปิ๊บอ้าวไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ค่ะเราจะไม่หยิบตรงหน้าไอเด็กแสบนะคะเราจะหยิบแค่ตรงนี้พอนี่เลยอ่ะลองดูก่อนลองต่อก่อนค่ะว่ามันได้ไหมอย่าเพิ่งไปหยิบมั่วๆเออนี่หยิบได้อยู่โอเคปีนไปเลยค่ะแมวมันกระโดดสูงอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวอ่ะคุณลุงค่ะกาแฟนะคะมีกาแฟอยู่เออประตูอ้ายนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ไม่น่าเปิดเลยโกอ่ะมาเออเอากาแฟให้คุณลุงกินนะคะเปิ๊บนี่อ่ะยังไม่อิ่มนะคะเออเฮ้ยมันเก็บได้หรอ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องให้เอ่อคุณลุงกินกาแฟไปเรื่อยๆนะคะน่าจะใช่แหละมั้งอ่ะลองดูอ่ะแก้วที่สองผ่านไปนะคะยังไม่น็อก everything คุณลุงยังไม่น็อกอ่ะแก้วที่สามต้องมาแล้วป้าเดี๋ยวก่อนผมเข้าปากว่ะโอเคมาคุณลุงคะจะกินไปถึงไหนคะก็โอเคโอ้โห คุณลุงนี่คือแบบว่ากินกาแฟเก่งเวอร์นะคะเป็นนักกินกาแฟปะเนี่ยโอ้ปวดท้องลุงไม่ไหวแล้วลุงไปขี้ก่อน <laughs> ลุงขี้แตกนะคะนี่เลยเอาปลามาเลยค่ะจังหวะนี้อ่าฉันเห็นนะคะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้เปิ๊บนี่อ่ะเปิดดูไม่มีอะไรนะคะอะไรอ่ะหน้าต่างปิดได้ไหมเฮ้ยนี่มันน้ำพุน้ำบอกแล้วไงโอ้โอ้ น้ำพุใส่ลุงแล้วก็มีปลามาให้ฉันด้วยโอ้เก็บมาเลยค่ะจังหวะนี้ ในกล่องนี้มี ไอเด็กตัวแสบมึงเข้าไปทำอะไรในกล่องวะนะโอเคค่ะอ่ะปิดสวิตช์ไปเลยหนึ่งกลุ่มอ่าแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีอะไรอ๋อตรงกำแพงมีปลาอยู่นะคะอืมงานนี้หวานหมูชละ อันนี้มีตู้เย็นอีกแล้วค่ะอ๋อไอเด็กห่า <laughs> มึงเข้าไปในในห้องฟิตวะนะมึงไม่แข็งมั้งหรออ๋อตู้เย็นน่าจะไม่ไม่เปิดไม่เสียบปลั๊กนะคะอ่ะปลามอยู่ข้างบนหรออ่ามีเมนทอสอยู่อ๋อได้ไง เราจะต้องมาเอาโค้กตรงนี้นะคะอืมฉันรู้แล้วว่าแผนของฉันคืออะไรพี่คิดว่าน้องๆก็น่าจะรู้ใส่เมนทอสเข้าไปแล้วมันก็ฟูๆขึ้นมาเลยค่ะนี่เลยปลาของฉันอ่า เลิศค่ะ มาดินชักอันนี้คืออะไรนี้ ที โอ เอ็น แปลว่าอะไรวะรหัส โอ ที พี หรือเปล่า <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อใส่หรือเปล่าเปิ๊บอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ้านเอียงว่ะเฮ้ยตายแล้วอุ้ยนี่ไงปลาเอียงมาเลยค่ะโอเคตรงนี้นะคะมีรอยอะไรนะสายฟ้าหรอนี่ปิกาจูมาพ่นสายฟ้าแถวในบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่นะคะอ๋อตรงนี้มีอะไรโอเคมาเอามาต่อหรอมันจะโดนไฟช็อตปะเนี่ยนั่นไงว่าแล้วโอ้โหโดนไฟช็อตเลยอะไม่ค่ะเอ่อในหนังสือพิมพ์มีอะไรหรือเปล่าเออเก็บมาก่อนนะคะเอออ๋อเอออันไหนวะไหนอันไหนอันไหนเก็บไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไงโอ้โหมันต้องกดย้ำๆนะคะมาเราได้รอยต่อของสายฟ้ามาแล้วรอบนี้เราคงไม่โดนไฟฟ้าช็อตแน่นอนค่ะนี่เลยซึ่งเก็บปลามาได้ละโอ้โห เดี๋ยวก่อนระเบิดไดนาไมต์ดิมันกำลังนับเวลาด้วยสิเอ้ยนี่ไง ตัวตัดนะคะเอาไหนดีสีแดงก่อนเลยกันนะคะคุณผู้ชมเปิ๊บตัดไปเลยค่ะคุณพี่เติบอ่ะเออ เข้าไปได้ยังไงก่อนในระเบิดนะคุณพี่เข้าไปได้ยังไงคะไอ้เด็กแสบมันเข้าไปได้ยังไงวะในระเบิดนะโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันคือแนนโนปะวะเออมึงเป็นแนนโนปะเนี่ยโอเคอ้าว แล้วหมาอยู่ในเส้นสีน้ำเงินเริ่มสงสัยแล้วไอ้ไดนาไมต์นี่มันมีบ้านอยู่ข้างในปะวะเออแล้วก่อนเออหรือว่าเราจะต้องรอให้เวลามันดับไปวะเออมา เรามารอกันค่ะนับพร้อมกันสี่สามสองหนึ่งเริ่มไรปลาจงมาอ่ะนั่นไงฉันว่าแล้วมีปลาอยู่ในระเบิดนะคะนี่เลย ฉันคือแมวที่ฉลาดที่สุดในโลกนะคะเพราะว่าฉันกินปลาเยอะมากเลยค่ะอ่านักบอลนักใจนะคะอะไรเดี๋ยวโอ้เอ็มร้อยนะคะเอ็มโอ มึงเข้าไปทำอะไรในห้องฟิตวะ เราไม่ต้องไปเปิดกันนะคะห้องฟิตห้องเฟิร์สน่ะเอามาแล้วก่อนเออเอาไงดีให้คุณลุงกินค่ะนี่เลยคุณลุงจะได้มีแรงเตะบอลหูกล้ามขาแล้วนะโอ้เตะไปเลยค่ะโอ้ปลากระเด็นมาเลยฉันขอรับแล้วกันนะคะปลาตัวนี้เรียบร้อย เฮ้ยมือใครวะน่ะเฮ้ยมือใครวะน่ะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะคะไอ้ผ้าสีชมพูนั่นน่ะมืออะไรก็ไม่รู้อ่ะตรงผ้านี่อ่ะหมุนได้นะคะเก็บมาเลยค่ะเก็บมาค่ะแล้วไงเอออันนี้นี่ตีหัวไปเลยค่ะนี่เลยแอบใครคะเด็กอนุบาลมากเลยนะเล่นอะไรนะ อ้าวนี่มันด่านเดิมปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะคะเอ่อรอบนี้ต้นกระบองเพชรโอ้โห มึงเข้าไปสิงสถิตในต้นกระบองเพชรเลยหรอแบบนี้นะคะอ้าวมีกุญแจอยู่นี่อ่ะ ฉันจะต้องไขตู้เจิบเอ้ยเราได้ไอ้นี่มาค่ะอันนี้เลยปึ๊บแล้วก็อันนี้อ่ะพี่เคยเล่นอ่าไอ้นี่ไงเกม เอ่อซ่อนข้อสอบนะคะด่านมันคล้ายๆกันเลยอ่ะนี่ไงปลา ง่ายอยู่ด่านเนี้ยเออไม่มีอะไรที่มันยากขนาดนี้เลยหรอโอ้รอบนี้มันเอาเบ็ดมาตกปลาเลยเหรอโอ้ยเห็นว่าฉันเป็นตัวอะไรฮะนี่เลยค่ะกรรไกรตัดไปเลยหนึ่งเชิบนี่อ้าวอะไรเนี่ยมึงลงมาไวมากเป็นนินจาปะเนี่ยไอ้น้องอะไรเนี่ยเอออ๋อนี่ไงไอตัวน้ำหนักนะคะปึ๊บปิดไปเลยค่ะนี่ปึ๊บนี่หัวขมำเลยค่ะสมน้ำหน้าอ่ะจังหวะนี้เก็บปลามาค่ะอามาอะไรเนี่ยไอแมวตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงเอาแมวมาเลี้ยงใหม่หรอแล้วแมวอย่างฉันล่ะไม่ได้ฉันยอมไม่ได้ค่ะนี่เลยแมวกลัวแตงกวาใช่ป่ะเดี๋ยวก่อน นี่มันแตงกวาหรือมันละเอา โถเอ้ยว่าแล้วไม่น่าไปกดเลยเผลอไปกดนะคะเอาใหม่ค่ะมาอันนี้เลยมาเก็บมาค่ะแตงกวาแตงใจนะคะเปิ๊บวางไปเลยค่ะรับรองว่ามันสะดุ้งโยงนั่นไง เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าอย่ามาซ่ากับแมวส้มอย่างฉันค่ะเทลคอนโดเทลคอนใจนะคะเอาไงล่ะเนี่ยคุณพี่เฮ้ยแตงโมแตงโมแตงโมอ่ะลูกโตโตลูกใหญ่ๆอ่ะเอ้ยผมพี่เขาเหมือนจินตลาเหมือนกันนะคะเนี่ยอ่ะมาสับไปเลยค่ะคุณพี่โอ้มีปลาอยู่ในแตงโมว่ะโอ้อ๋อนี่ปลาเขาใช้ชีวิตในแตงโมแล้วเหรอไม่ได้อยู่ในน้ำหรอคะโอ้คุณลุงไม่สบายอีกแล้ววะ น่าสงสารโอ้ยตกใจหมดเลยมึงโผล่หน้ามาแบบนี้กูนึกว่าผีจูออนเอาใหม่นะคะเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เออนี่ไงรอบนี้ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องนี่เลยค่ะเก็บมาเลยจ้ะเอ้ย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเออเราจะต้องตามหาดาวนะคะโอเคมีดาวหลังรูปแมวนะคะเออเฮ้ยนี่มันรูปเราสมัยเด็กๆนี่ว่าเออช่างมันอ่าตรงนี้มีดาวอยู่โอ้เดี๋ยวก่อนเก็บได้ไหม มึงห้อยมาเป็นค้างคาวเลยอะแกค่ะเอาใหม่ค่ะอ่ะเติมเข้าไปนะคะปึ๊บเรียบร้อยค่ะแล้วก็อะไรปิดไฟอ๋อโอเคปิดไฟนะคะไม่ให้มันเห็นนั่นไงสมน้ำหน้าตกลงมาเลยค่ะว้ายเอ้ยแล้วก็มีดาวบนหัวมันด้วยโอเคเก็บมาค่ะเดี๋ยวเราควรเปิดไฟก่อนป้านี่เลยเปิดไฟก่อนนะคะเอาดาวมาเก็บเอาดาวมาเก็บก่อนค่ะอ่ะแล้วก็อะไรดี อ่ะในนี้แม่เออในชั้นหนังสืออ่ะเราได้อะไรอ่ะจิ๊กซอว์หรอโอเคหนังสืออ่าให้คุณลุงแล้วก็มีดาวอยู่ตรงนี้หนึ่งอันนะคะ อันนี้พี่รู้ พี่เคยเล่นอ่ะมันจะต้องมาแอบอยู่ตรงนี้นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้ด่านเอ่อเกมขโมยเอ่อซ่อนข้อสอบอะมันคล้ายๆกันนะคะโอเคเราได้ปลามาละ อืม ครบ สามสิบ ด่านนะคะ โอเค